แล้วคุณไม่กลับบ้านหลายวัน โทรหาก็ไม่รับ คืออะไร นาทีถอนหายใจ ช่วงนี้ยุ่งๆกับงานครับ ความรับผิดชอบเยอะขึ้น เขาถอดสูทวางบนเก้าอี้ ผมกลับมาเหนื่อยๆ ขอไปพักนะ การยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจหนักอึ้ง แต่ใบหน้าของเธอยังเรียบเฉย เธอหันกลับไปจัดจานบนโต๊ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่ในใจเริ่มรับรู้ถึงรอยร้าวที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง การกลับถึงบ้านตามปกติ แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลับพบกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่ไม่ใช่ของเธออบอวลทั่วห้องนั่งเล่น เธอกวาดตามอง เห็นแก้วไวน์สองใบวางค้างบนโต๊ะ และผ้าพันคอผู้หญิงที่ถูกลืมไว้บนพนักโซฟา หัวใจเธอเต้นแรง การยืนตัวแข็งอยู่นาน ก่อนที่นาทีจะเปิดประตูห้องนอนออกมา เหมือนยังไม่ทันตั้งตัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงขุ่นเล็กน้อย กลับมาแล้วเหรอวันนี้เลิกเร็วจัง การไม่ตอบ เธอแค่ก้มเก็บผ้าพันคอขึ้นมา มองเขาด้วยแววตานิ่งเย็น นี่ของใครคะ นาทีอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบแบบไม่สบตา เพื่อนเอามาลืมไว้ การยิ้มจางๆ แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เพื่อนหรอคะ เพื่อนแบบที่คุณเดินเคียงกันในห้างวันนั้น หรือเพื่อนที่กลิ่นน้ำหอมติดเต็มบ้านแบบนี้ นาทีไม่พูดอะไร เพียงถอนหายใจแล้วเดินเลี่ยงเข้าห้อง ทิ้งให้การยืนมองตามหลังด้วยความเจ็บปวดที่สุดในชีวิต คืนนั้น เธอนอนทั้งน้ำตา พลิกตัวไปมาอย่างไม่อาจข่มตาหลับ ความจริงที่เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะคิดมากไปได้หายไปหมดสิ้น เช้าวันถัดมา การแต่งตัวออกจากบ้าน เธอเดินตรงไปหาทนายความเพื่อเริ่มขั้นตอนการฟ้องหย่า ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่สายตากลับเด็ดเดี่ยว ช่วงบ่ายพีรดลเห็นเธอนั่งเงียบๆในมุมออฟฟิศ เขาไม่ถามอะไร เพียงแค่วางแก้วกาแฟร้อนลงข้างๆ และพูดสั้นๆ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ การเงยหน้ามองเขา น้ำตาคลอ แต่ก็พยักหน้าช้าๆ รู้ในใจแล้วว่าถึงเวลาต้องเลือกเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง เช้าวันถัดมาการเดินทางไปพบทนายความในเมืองอย่างเงียบเชียบ เธอเปิดแฟ้มหลักฐานที่เก็บรวบรวมมาเป็นเวลานาน ทั้งภาพถ่ายที่เธอแอบเก็บไว้ในมือถือ และไฟล์วิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่เธอแอบติดตั้งไว้ภายในบ้าน ห้องนั่งเล่น และโรงจอดรถ หลักฐานทั้งหมดชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ทนายความพยักหน้า หลักฐานพวกนี้เพียงพอที่จะฟ้องหย่าและฟ้องแบ่งทรัพย์สินได้เลยครับ คุณการไม่ต้องกังวล การถอนหายใจยาวเหมือนปลดบางสิ่งออกจากอก แต่ความรู้สึกก็ยังหนักอึ้ง เธอรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ช่วงบ่าย เธอกลับเข้าบริษัทเพื่อยื่นใบลาพัก1วัน พีรดลเดินเข้ามาหา สีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วง คุณการ พรุ่งนี้ไม่มาใช่ไหมครับ ค่ะ มีธุระด่วนนิดหน่อย เธอตอบเรียบๆ ไม่อยากให้ใครจับได้ถึงความปั่นป่วนในใจ แต่พีรดลกลับมองลึกเข้าไปในสายตาเธอ แล้วถามเบาๆ ธุระเรื่องสามีคุณหรือเปล่าครับ ผมอาจจะล้ำเส้น แต่ผมพอเดาได้ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่